ซุมอายบ่เคยตื่นเช้า ซุมอายบ่เคยตื่นเช้า สิเอาเวลาใดไปวัด ย้อนมันขัดกับเวลาซุมอาย กลางคืนก็เมาจนซอดแจ้ง อีหล่าคำแพงคือสิบ่หัวซา กะส่ำนี่ล่ะเนาะชีวิตของอาย กะส่ำนี่ล่ะเนาะชีวิตซุมอาย ไปหาผู้ใหม่โลดเด้อล่ะ ไปวัดไปวา นำคนอื่นโลด
พ่อไหว้นี่ก็ได้ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
นะโมตัสสะ คะวะหะโต ธัมมาธัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ คะวะหะโต ธัมมาธัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ คะวะหะโต ธัมมาธัมพุทธัสสะ
สวัสดีครับ
哎呦我的妈！